เปิดโพสต์สุดท้ายอีจีฮันก่อนเสียชีวิตในโศกนาฏกรรมอิแทวอน สืบเนื่องจากต้นสังกัดของอีจีฮันยืนยันว่าอีจีฮันเสียชีวิตแล้วในวัย 24 ปี จากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมงานฮาโลวีนย่านอิแทวอน ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น แฟนคลับทั่วโลกต่างแสดงความอาลัยจำนวนมาก หลายคนต่างเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของหนุ่มอีจีฮัน พบว่าโพสต์สุดท้ายของเขานั้น โพสต์เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา เป็นภาพกำลังถือเค้กสองชั้น ตกแต่งด้วยธีมธรรมชาติ มีไดโนเสาร์และมีภาษาอังกฤษที่เขียนบนเค้กว่าจีฮัน พร้อมระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าปีศาจแดง ทางทีมงานของเราขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ